คลิปนี้ครับ พาทุกท่านมาชม พ่อพลายครับ นะพ่อพลาย สง่างามมากครับสง่างามมาก นะครับสง่างามมากเลย เห็นแล้วน่าเกรงขามครับนี่ครับ พ่อพลายนะครับพ่อพลาย ช้างไทย ครับสง่างามสุดๆเลยครับ นะถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากๆนะครับเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเลยครับ นะฮะพ่อพลายก็จะมีพี่ควานนะครับดูแลอยู่ด้านบน อันนี้พ่อพลายก็มารับนักท่องเที่ยว ครับมารับนักท่องเที่ยวเพื่อ ให้เขานั่งนะครับชม นะฮะนั่งชมสวนสวยๆงามๆนะครับเพราะบางที นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้นั่งนะครับไม่เคยได้นั่งช้างอันนี้พ่อพลายก็มาให้บริการนักท่องเที่ยวโดยมีพี่ควานนะครับดูแลอยู่ ใกล้ชิดนะครับเป็นผู้ควบคุมเป็นควานช้างนะครับ นะฮะนี่คือพ่อพลายนะครับสวยงามสุดๆครับ นะฮะสง่างามครับโทษทีสง่างามมากๆครับสง่างามมากๆนะครับดูงาครับดูงา งาสวยมากครับงาพ่อพลายสวยมากๆครับ สวยงามมากเลย นะครับขาวงามใหญ่ นะครับงาใหญ่งาขาว นะครับสวยงามครับ นะฮะนี่คือพ่อพลายครับพ่อพลาย ใหญ่มากๆครับช้างไทยครับช้างไทย นะครับสง่างาม นะครับแล้วก็ ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อ นะครับน่ารักสุดๆครับ นะฮะน่ารักสุดๆเลย นะพ่อพลายนะครับพาทุกท่านทุกคนมาชมนะฮะเนี่ยฮะหยอกด้วยพ่อพลายหยอกสาวด้วย อันนี้เป็นเพศเมียครับนี่เป็นเพศเมีย นะครับก็หยอกล้อกันครับนะฮะน่ารักหนุ่มๆสาวๆครับหนุ่มๆสาวๆนะอยู่ใกล้กันนะครับ พ่อพลายก็ รอนะครับรอล่ำบึก รอล่ำบึกเลย นี่ก็สาวสวยฮะพ่อพลายหยอกใช่ไหมฮะพ่อพลายหยอกสาวๆครับน่ารักน่ารักครับมุมนี้ สาวก็ให้ความสนใจนะครับสาวให้ความสนใจ นะฮะ หุ่นดีหน้าตาหล่อเหลา สง่างามขนาดนี้นะครับก็เป็นที่หมายปองนะครับของสาวๆเหมือนกันครับ นะหมายปองของสาวๆเหมือนกันดูครับ นะความสง่างามของพ่อพลาย จะขนาดไหนเชียวนะครับดึงดูดสายตานะครับให้ ช้างเพศเมียนะครับ สนใจได้นะครับเนี่ยฮะขยับมาแล้ว ขยับมาแล้วขยับมาใกล้ๆพ่อพลายเลยนะครับ เนี่ยฮะอยากใกล้ชิดนะฮะเป็นธรรมชาตินะครับ พ่อพลายก็ทักทายนะครับดูแล้วน่ารักครับมุมนี้ เห็นไหมฮะ สาวๆเข้ามาหาหนุ่มๆครับน่ารักสุดๆนะครับ นะดูนะครับ เห็นแล้วก็นะฮะกำลังจะ ทักทายนะครับพ่อพายก็ต้องวางท่าทาง วางทรงครับวางทรงไว้หน่อยนะครับ นะฮะแล้วก็ค่อยๆขยับไปเนี่ยน่ารักน่ารักครับมุมนี้ นะครับพ่อพายหยอกสาวครับ หยอกสาวเป็นมุมที่น่ารักมากๆครับหาชมได้ยากครับหาชมได้ยากนะครับ แล้วก็มีช้างตัวน้อยนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ นะฮะอยู่ตรงกลาง นะเป็นมุมเป็นภาพที่น่ารักสุดๆครับ เอาภาพบรรยากาศนี้นะฮะมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับถึงความน่ารัก ของช้างฮะใช่ไหมนี่ครับนี่นะครับภาพน่ารักน่ารักแบบนี้หาดูไม่ได้แล้วนะครับหาดูไม่ได้แล้วครับหาดูยากมาก นะครับพลายนะครับพ่อพลาย นะครับกับ แม่ช้างนะครับ อยู่ด้วยกัน นะครับน่ารักน่ารักครับ นะวันนี้ก็นำภาพบรรยากาศแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับมาฝากมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน นะครับเห็นไหมครับช้างไทยสง่างามนะครับ สง่างามขนาดไหนนะครับตัวใหญ่ล่ำบึกนะครับ งาขาวใหญ่เลยนะครับสง่างามเป็นพ่อพันธุ์ที่ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากเลยนะครับ นะ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากเนี่ยฮะสาวๆก็ไม่หนีไปไหนครับอยู่เคียงข้าง นะครับกับพ่อพลาย แบบนี้เลยนะครับ เห็นแล้วเป็นภาพที่ สวยงามมากครับไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นนะฮะวันนี้มาเจอก็ได้บันทึกภาพไว้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับผ่าน นะฮะผ่านคลิปนี้เลยนะครับดูความสง่างามของพ่อพลายครับคลิปนี้ นะครับวันนี้ก็นำคลิปมาให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะขอบคุณครับ